จ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะอยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะนะจ๊ะ
นี่จ้ะเพื่อนๆดูดูความหนืดของเขานะคะ อือสวยไหมเพื่อนๆดูดูดู นะคะเพื่อนๆหญ้าคิวคักเราจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะถ้าเราแช่ค้างคืนไว้นะจ๊ะเราทำเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเพื่อนแบบนี้เลยนะจ๊ะ เขาจะเหนียวหนืดอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่
เอาหญ้านางนวลเมื่อกี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋ามาใส่แป้งนะจ๊ะแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็เติมน้ำด้วยนะจ๊ะเติมน้ำทีละนิดๆนวดไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆนวดจนกว่าเขาจะเข้ากันนะจ๊ะเพื่อนๆให้เขาเข้ากันให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะจ๊ะเพื่อนๆอะไรคือเข้ากันและเป็นเนื้อเดียวกันเขาไม่ติด ถุงไม่ติดภาชนะคือได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ เราเริ่มจะได้แล้วนะจ๊ะ เพราะเขาไม่ติด กระมังเราแล้วแล้วก็ไม่ติดถุงเราแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเราก็พักแป้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะจ๊ะเพื่อนๆก่อนจะนำไปทำนะจ๊ะ
ถั่วเหลืองผ่าซีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเราเอาไป เอาไปนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแช่ค้างคืนไว้นะจ๊ะเพื่อนๆแช่ค้างคืนแล้วเอาไปนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็มาปั่นนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าถั่วเหลืองผ่าซีกเรานี่มีก็ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบนะจ๊ะเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบกรัมนะจ๊ะเพื่อนๆ
นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเรานำหอมแดงนะจ๊ะหอมแดงสักสามสี่หัวนะจ๊ะเพื่อนๆเอามาผัดใส่น้ำมันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ผัดน้ำมันให้หอมๆนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็ใส่ ถั่วที่เรานึ่งไว้แล้วนะจ๊ะที่เราปั่นแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆในนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะเพื่อนๆก็มีเกลือมีพริกไทยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อยนะจ๊ะ เนี่ยเราผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆดูจนเขาได้ที่นะจ๊ะเขาได้ที่คืออะไรเขาได้ที่คือเป็นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเขาก็จะไม่ติดกระทะนะจ๊ะเพื่อนๆเขาก็จะร่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
ได้ที่แล้วนะจ๊ะเราใส่ต้นหอมนะจ๊ะ ที่แบบนี้ เราก็ผัด ต้นหอมจะทำให้ ให้ไส้เค็มเราหอมยิ่งขึ้นนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เราก็ผัดนะคะเพื่อนๆให้เขาสลดอีกรอบหนึ่ง นี่คือได้แล้วนะจ๊ะ เพื่อนจ๋า ไส้เค็มของเรานะจ๊ะ ปั้นนะจ๊ะเพื่อนๆ ปั้นไส้เค็มเรานะจ๊ะเป็นเป็นลูกเป็นลูกไว้อย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่นะจ๊ะ เป็นลูกเป็นลูกไว้นะจ๊ะเพื่อนๆนี้ เราผัดแล้วเราก็มาพักให้เย็นนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็เอาลูกพอดีคำนะจ๊ะเพื่อนๆ กะเท่ากับว่าใบตองเราด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เราก็ดูด้วยนะจ๊ะว่าใบตองเราใหญ่เราเล็กนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่นะจ๊ะ เราก็ปั้นไปเพื่อนๆ นี่ วิธีปั้นง่ายๆนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ ปั้นให้ได้เป็นลูกเป็นลูกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า กลมๆขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็แล้วแต่นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะจ๊ะ เราชอบกินลูกใหญ่ไส้ใหญ่ไส้เล็กนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่นะคะ นี่นะจ๊ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ เราก็ได้แล้วนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยจะเอาไว้มันเป็นลูกเป็นลูกนะจ๊ะแป้งนะจ๊ะ ขนาดพอดีนะจ๊ะเพื่อนๆอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปั้นไว้เรียงไว้อย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ลูกพอดีคำนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ต้องเอาเยอะ เอาน้อยนะจ๊ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะปั้นไว้เป็นลูกเป็นลูกนะคะ เราก็มาใส่ไส้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ทิ้งออกมาอย่างนี้เลย แบบนี้นะคะเราก็จับไส้มาใส่ ใส่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ปิดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ที่ไส้เขานะจ๊ะอย่างนี้อย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าให้เขามิดนะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทิ้งใส่น้ำมันนะจ๊ะนี่นะจ๊ะใส่น้ำมันไว้ แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ทาเข้าไป ทาไปให้ครบเลยข้างในนะคะเพื่อนๆ ให้เขาอยู่ตรงกลาง แบบนี้นะจ๊ะแล้วก็ทิ้งใส่น้ำมันไว้นะคะ
ขนมเทียนไส้เค็มที่เรา ปั้นไส้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆได้ยี่สิบลูกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะค่ะ เราจะใส่น้ำมันไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ
มาแล้วก็ไปตากแดดนะจ๊ะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่นะคะเพื่อนๆวิธีการตัดใบตองนะคะก็ตัดอย่างนี้เลยตัดหัวตัดท้ายอย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะอืม แบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะใบเล็กใบใหญ่เราก็ไม่ต้องนั่นเหลือไว้หน่อยนะจ๊ะนี่เห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆใบตอง ประมาณนี้นะจ๊ะใบตองทำขนมเทียนเรา เราจะมาทำการห่อกันเลยนะจ๊ะแล้วเราก็จะมีแผ่นเล็กนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แผ่นแรกแบบนี้นะจ๊ะเราก็ตัดให้เล็กกว่าเดิมนะจ๊ะเล็กกว่า
นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราก็เอาใบตองนะจ๊ะ สองอันมาประกบกันแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ตักขนมใส่นะจ๊ะเพื่อนๆขนมที่อยู่ในน้ำมันนะจ๊ะขนมเราใส่น้ำมันไปแล้วนะจ๊ะเพื่อความ แบบว่าไม่ให้เขาติดใบตองนะจ๊ะ ขนมเราจะได้ไม่ติดใบตองนะจ๊ะแล้วก็เอานิ้วโป้งกดไว้แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็พับข้างบนลงมานะจ๊ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะก็สวยแล้วนะจ๊ะจัดระเบียบสังคมนิดหน่อยนะจ๊ะแล้วก็ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาแล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะจ๊ะถ้ามีมุมเกินมาแบบนี้เราก็พับเข้าหรือว่าเอากรรไกรตัดออกก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เก็บชายเขานะคะเพื่อนๆยัดเข้าไปนะคะ
ทำเสร็จแล้วเราก็มาเรียงนะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เราไม่ใช่มือ นั่นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเรามือสมัครเล่นนะจ๊ะเราอาจจะห่อไม่สวยนะจ๊ะเหมือนมืออาชีพนะจ๊ะเราห่อแค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราไม่ใช่มือ
เอาไปเตยใส่น้ำที่เราจะนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆสองสามใบนะจ๊ะมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ
นี่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ขนมเทียนไส้เค็มแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆอืม เห็นไหมเพื่อนๆสวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไม่ติดใบตองนะจ๊ะดูดูไส้เยอะแยะนะจ๊ะไส้ใหญ่มากดูดู ดูดูดูนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าดู อืม ไส้แทบจะปิ้งเลยนะจ๊ะไส้เยอะมากดู ดู ดูความบางของแป้งนะจ๊ะเพื่อนๆดูดู ดูความนิ่มความเหนียวของเขานะคะเพื่อนๆดู ดูนะจ๊ะนี่นะจ๊ะเพื่อนๆประมาณนี้นะจ๊ะ